ชาวเน็ตตั้งคำถามทำไมหมอเจี๊ยบซี่โครงหักถึงชก 10 Fight 10 ได้ ยังเป็นเรื่องที่หลายๆคนยังให้ความสนใจกับการขึ้นชกของสาวเชียร์ที่คำพรกับหมอเจี๊ยบลลนานะครับบนเวที 10 Fight 10 ซีซั่น 2 นะครับบอกได้เลยว่าสนุกจริงๆนะได้ใจไปทั้งคนดูทั้งประเทศถึงแม้ว่าจะผ่านไปหลายวันนะครับยังมีควันหลงพูดถึงอยู่ตลอดอย่างล่าสุดนะครับนุ้ยสุจิราก็ได้โพสต์ภาพตอนไปเชียร์หมอเจี๊ยบรุ่นน้องจากเวทีนางงามถึงขอบเวทีพร้อมเขียนแคปชั่นว่าเพิ่งรู้ว่ากระดูกซี่โครงหักตั้งแต่ซ้อมกัดฟันขึ้นสู้และรูปสุดท้ายเนี่ยก็มีการเขียนแฮชแท็กว่าหมอเจี๊ยบเก่งเธอสู้สุดใจหลังจากที่สาวนุ้ยโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนะครับก็มีชาวเน็ตสงสัยมาคอมเมนต์ถามว่าซี่โครงหักแล้วใส่อะไรดามไว้หรือไม่มีคะซึ่งนุ้ยสุจิราก็ตอบว่าไม่มีค่ะฉีดยาชาค่ะ และหลังจากนั้นนะครับก็มีชาวเน็ตคนอื่นๆเข้ามาคอมเมนต์ถามต่อว่า ทำไมถึงปล่อยให้ขึ้นชกล่ะคะผิดหลักด้วยไม่ใช่หรือตอนตรวจร่างกายทำไมผ่านซี่โครงหักหมอเจี๊ยบทำไมถึงชกแล้วจะเป็นอันตรายไหมหมอซี่โครงหักผู้จัดไม่รู้เลยเหรอให้ขึ้นชกได้อย่างไรนะนี่ก็เป็นคำถามที่ชาวโซเชียลและชาวเน็ตถามกันนะว่าปล่อยให้ขึ้นชกได้อย่างไรนะเมื่อกระดูกซี่โครงมันหักแบบนี้นะครับเรียกได้ว่าส่อแววดราม่าเรื่องการขึ้นชกของหมอเจี๊ยบทั้งที่ร่างกายได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับงานนี้เนี่ยเจ้าตัวจะชี้แจงอย่างไรก็ต้องมารอฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน